พี่น้องมา อยู่กับทงกับนา อยู่กับธรรมชาติ ลมพัดวือวืออยู่พี่น้อง เน็ตเขาเป็นจังไดเนาะเอาบ่าวแอ้ โอ้ยมาหันกินข้าวบ่าวแอ้ กินข้าว ว่าก็แล้วจากเอาบุญ นี่บ้านลูกชายพี่นี่ นี่เห็นปะสีส้มๆนั่นล่ะนั่นล่ะเห็นปะนี่มีเต็นท์นี่โต๊ะเขาตั้งโต๊ะ โต๊ะสนุกเขาจะเอาลงอีก ชุดหนึ่งอยู่เขากำลังเฮ็ดสถานที่รอดินอยู่ มาเอาก็มาแวะได้เด้อนี่ นี่บ้านเราเห็นปะ Wi-Fi ถึงบ่เนาะ Wi-Fi เด้อนี่ใส่ Wi-Fi หรือเปลี่ยนออกใส่เน็ตก่อนเนาะเดี๋ยวพี่เอา Wi-Fi ออกใส่เน็ตแทนขออภัยขออภัยเดินตามเน็ต มันไกลมันคงจะบ่ถึงเพราะว่าพี่เลยเปลี่ยนใส่เน็ตแทน บ่ได้เด้อบ่าวแอบบ่ต้องเฝ้าก็ได้เพราะว่าพี่เอาลม บน เอาลมบนซื่อๆแบบว่า เขาผ่านแล้วบ่ต้องมาเฝ้าเขาเอาลมบนซื่อๆความหมายแบบวิว อ่ะเดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็ปล่อยสายตา เครื่องเน็ตพี่ก็บ่ได้เครื่องดันก็บ่ได้เปิดขึ้นเด้ลองปล่อยแบบบ่ดัน นอกจากจะบ่มีลมตันมันจะสิปล่อยเครื่องดันขึ้นมาเนาะ เบิ่งธรรมชาติอันเห็นบ่นี่ ควายเผือกเห็นไหมนี่ถ้าอยู่สักเล็กสักน้อยก็ค่อยออกก็ออกก็ได้เด้อไม่เป็นไรเด้อ เดี๋ยวพี่จะเอาเครื่อง FC ขึ้นมาดัน เห็นบ่อุ้ยน้ำไหลอยู่ค่ะ ขอบคุณพี่น้องนะคะพลังเงียบพบุญเดี๋ยวเพิ่นก็ปล่อยออกมาเดี๋ยวเพิ่นก็ปล่อยสายตามาซอยเฮา นี่ควายเผือกควายดอนไหมบ้านเฮาเคยเห็น เพิ่นเอาไปซอยวัดด้วยนี่ตัวหนึงนี่ นี่ตอนนี้มันไหลอยู่หม้องนี้คนเบิ่งดีๆเด้เดี๋ยวเพิ่นก็ปล่อยลมเข้ามาให้ อยู่จักระยะหนึ่งเดี๋ยวเพิ่นก็ปล่อยลมเข้ามา เปิดค่าการมองเห็นเดี๋ยวเพิ่นก็เปิดค่าเข้ามาให้ขอบคุณสี่ท่านนะคะขอบคุณสี่ท่านนะคะพี่น้อง นี่ มันเย็นเข้าห่มตัวควายเผือก อันนี้ บ่เผือกดอกตัวนั้นเผือก คือสิลามบ่ฮอดพี่ดอกลองเบิ่งเชือกแล้ว เขาเจ้าจะย่างฮอดนี่ละตอนี่ละ คงจะย่างถึงแค่ตอนี่ละ เนาะ ก็จะมีสี่ตัวนะตัวหนึ่งก็นอนอยู่ค่ะ ถ้าสิย่างไปหั่นก็ แล้วสอดพุ่นแล้วถนนพุ่นแล้ว คือสิย่างไปนำคันแท่พุ่นก็ได้อยู่เด้เดี๋ยวพี่ขึ้นไปตรงนี้ดีกว่าไปนั่งอยู่ตรงนี้ก็ได้ มันก็จะ เชือกมันบ่ถึงดอกเพราะว่า เพิ่นย่างเชือกแล้วเบิ่งแล้วเชือกบ่ยาวเพราะว่านอนน้ำจั่งซี้นอนเชือกยาวบ่ได้มันสิ ของเชือก ปาดน้ำแหม เดี๋ยวสิย่างทะเลาะทะลุไปพุ่นหรอกออกกำลังกายกินข้าวอิ่มอิ่มสองมื้อสามมื้อ มาแต่เอาบุญให้ แฟนนั่นล่ะเพิ่น ก็ไปได้6 ปีกว่าล่ะ ทีนี้ลูก ก็เลยว่าสิ้นปีมา เพิ่นก็ไปได้โดนแล้วล่ะ แต่ว่าก็เลยชวนกันว่าเฮ็ดบุญแหน่เป็นหยังเฮาว่าซั่น อาเทื่อบุญกุศลมัน หนุนนำ แล้วก็ ส่งผลต่อชีวิตเฮาการงานอิหยังเฮาดีขึ้นจั่งซี้เนาะ ลูกเต้าเหล่าอุ่นก็อยู่ดีมีสุข พอได้อยากได้กินจั่งซี้เนาะ เราก็เลยเฮ็ดบุญ เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องก็ เอาแนวกินเข้าไปในวัดในวา ทำบุญนั่นล่ะใส่ซองให้พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าซอยค่าน้ำค่าไฟวัด พระห้าองค์มื้อเช้านี้ บ่ได้ใส่เพิ่นหลายดอกองค์ละ300พระห้าองค์ ก็หม้อข้าว แกง ปุ้น หลายสิ่งหลายอย่างอยู่ตำบักหุ่งบักหอยนี่ล่ะ เนาะแล้วก็ อยู่บ้านก็เลยเอิ้นพี่น้องมากินอยู่พี้อีกอยู่วัดก็คืออิ่มไปก็เอาไว้ให้แม่ออกแม่ตนเพิ่นไว้ท่ากินเพิ่นจะเฮ็ดรั้ว ล้อมรั้ววัดก็เลยออกมาทุ่ง ได้บักหุ่งมาตำสู่กันกินแล้วก็ ยำวุ้นเส้นเนื้อต้มเนื้อลาบ จั่งซี้ล่ะกินปีใหม่ควันหลง ควันหลงวันปีใหม่เนาะก็มาไลฟ์เผื่อจะได้ตัดไฮไลท์บ้างเนาะนะคะ นี่แหละอยากให้พี่น้องมาเบิ่งธรรมชาติอีสานบ้านเฮาขอบคุณแม่ยาดาจ้า ขอบคุณคุณเป็นหนึ่งนะคะคุณเป็นหนึ่งขอบคุณนะคะ สวัสดีครับสาวยาดาคนงามสั่นเพิ่นว่านะคะ สวัสดีคุณเป็นหนึ่งนะคะสวัสดีแม่ยาดาเนาะ อันนี้ก็หน้าสดเด้นี่ หน้าสดแล้วเด้นี่บัดทีนี้เพราะว่ามาตั้งแต่ ไป วัดทำบุญมาก็เลย มาถ่าอยู่นี่หมู่เพิ่นอยากกินบักทัน ผู้เฒ่าเพิ่นอยากกินบักทันก็เลยพากันต่อยบักทันมา บักทันก็เป็นบักทัน สามรส แซ่บแซ่บ บ่เมื่อบ่าย 3สิไปรับน้องข้าวหอมอันนี้